แล้วอยากอาบน้ำติ
สิถามแม่แทนแล้วบัดนี้
ถามแม่แทนตัว สวัสดีครับสวัสดีครับ ผู้ใดเพิ่นนั่นเขาไปเบิ่งคลิปเพิ่นก็อยากได้ตัดตัวเลขของน้องมากน้องมากบอกให้ตามน้องมากมาสั้น มันนี่ก็เลยพอดีได้มาทางนี้ก็เลยแวะมาถาม อ่าผมมันจะ เอาแนวทางของน้องน้องมากงวดก้อนเพิ่นก็บ่เข้าเนาะ
แต้มเดียว
อ่าหลุดหลุดกันแต้มเดียว
เพิ่นให้ศูนย์โต
อ่า
ตัวศูนย์ตัวเก่าตัวเก่าตัวศูนย์
เพิ่น อ่าเพิ่นให้ตัวเก้ากับตัวศูนย์หรือมาเปลี่ยนตัวแปดกับตัวศูนย์ <laughs> งวดนี้งวดนี้เพิ่นสิได้ตัวใดบู้ให้เพิ่นนั่นแล่นหน้าแล่นหลังอยู่นี่ว่าจะได้ ภาพเพิ่นน้ำแน่ว่าจะได้เพิ่นเว้าเองเพิ่นก็บ่เว้าให้สิไปอาบน้ำแล้ว
เพิ่นบ่เว้า แต่ต่องวดนั่นมาสัมภาษณ์แม่น้องมากบอกว่าเพิ่นบอกต่องวดเนาะเพิ่นบอก
ก็บอกแต่มื้อเลขออกนั่นล่ะ
ค่ะ
บ่ทันได้เว้าอีกจักเที่ยอยู่
ค่ะเพิ่นว่าโต
เมื่อเลขออกหรือหลังเลขออกครับ
เอิ่มหลังเลขออกแต่ว่ามือมือนั่นน่ะแต่ว่าหลังเลขออก
เลขออกแล้วเพิ่นบอกต่อเลย
แม่น
อ๋อครับ
ถามอีกก็บ่บอก
อืม
อืม
แล้วก็บ่เว้าอีหยังอีกเลย
จ้ะ
คือมันเพิ่นว่าเพิ่นได้ทุกอย่างแล้ว เพิ่นได้แล้วบ่รถเกี่ยวข้าวรถอะ
แต่รถเกี่ยวข้าวล่ะวันนี้ว่าอยู่
โอ้เพิ่นได้รถเกี่ยวเขาแล้วบ่อ๋อ
แต่แต่อิหยังตุ๊กตาอิหยังเป็น
อยากได้เสื้ออีหยังน้อเพิ่นว่ามื้อนั้นนะแม่นบ่
เออ ชุดโกโกวาอิหยังพุ่นน่ะ
เสื้อพวก
ชุดอาโกวา
เสื้อซุมคือซูเปอร์แมนคนนุ่งนั่น
เออ ซูเปอร์แมนบัดนี้มาใหม่ดิบัดนี้เพลงอาโกวานั่นน่ะ
อืม
อ๋อเด็กน้อยเขาเบิ่งในโทรศัพท์เนาะ
ชุดอาโกวามันนั่นน่ะไปงานผาดแอลเอามันเลยมีแต่ชุดกระโปรง แม่หนูอยากได้ชุดอาโกวามาสักหน่อย
อืม
ตาตาตาพัดเพิ่นบอกมาเพิ่นก็บ่ได้เว้าหยังอีกเพิ่นบ่ได้เว้าเรื่องตัวเลขอีกบ่ครับ
แม่นวันนี้บ่ได้เว้าหยังดูแม่จ้ะ
อืม
ให้ถามก็เฉยๆไปจั่งซี้ล่ะ
อืม
บอกแต่มื้อหลังเลขออกหั่น
บอกโต
หาศูนย์
ตัวห้าตัวศูนย์
ตัวห้าตัวศูนย์
เราแม่น้องมากซื้อลอตเตอรี่ไว้ไปค่ะ อีกสามมือสี่มือเลขก็ออกแล้วเด้ซื้อไว้ไป
อัน ซื้อแต่ สี่ศูนย์
โอ้ลดลดแต้มไว้
ซื้อสี่ศูนย์ อ๋อเหรอ
บ่แม่นอันมันบ่มีแม่จ้ะสั่งเพิ่นเอามาให้เพิ่นบัดบ่มาให้เลยบ่ทันได้ได้อยู่
นี่จังได โอ้ อ๋อ
ได้บ่คันได้บ่ได้หาศูนย์ได้แต่สี่ศูนย์แทน
จ้ะ จ้ะ แม่นทันได้ได้อยู่
เอา
ซื้อสี่ศูนย์ไว้ฝันดีบ่
บ่ฝันหยังเลย
บ่ค่ะ
ทันได้ฝันหยังเลย
ซื้อมาแล้วก็บ่ฝันครับ
บ่จ้ะเป็นซื่อๆอยู่เรือน
นะ เพิ่นก็สิบ่ให้คือเก่าบ่แนวเพิ่นลดแต้มหนึ่งจ้ะเนาะงวดก่อนตัวเก้าตัวศูนย์ก็บันออกก็ออกตัวแปดตัวศูนย์ งวดนี้ให้ตัวห้าตัวศูนย์ก็สิบ่ออกตัวสี่ตัวศูนย์
ก็บ่แน่เด้เนาะ
<laughs> ลดแต้มไหมของเพิ่นมันลดแต้มเนาะ
จ้ะก็ซื้อไว้อยู่ซื้อสี่ศูนย์ห้าศูนย์นั่นแหละจ้ะ
อืมซื้ออย่างอื่นเอานอกเหนือจากลอตเตอรี่แม่นบ่ค่ะ
อืม อืม
จ้ะ
ลอตเตอรี่ได้แต่สี่ศูนย์ห้าศูนย์บ่ได้ก็ซื้ออย่างอื่นเอา
อืม
ซื้อสี่ศูนย์ซื้อห้าศูนย์
งวดที่ผ่านมานี่น้องน้องมากเขาบอกศูนย์เก้าออกศูนย์แปดแต่ว่ามือสุดท้ายมือเลขออกแม่น้องมากก็ยังฝันเกี่ยวเฮียนยาย
จ้ะ
บ้านเลขที่ย้ายสามศูนย์แม่น้องมากก็โชคดีไป ที่ว่าฝันว่านอนขึ้นโตกับไม่ได้ตรงนั้นคือโค้งสุดท้ายมือสุดท้ายเนาะนนทิยาไม่ได้มาตามแล้วมือนี่งวดนี่แม่น้องมากส่วนโตได้ฝันอีหยังบ่ค่ะ
จ้ะ ยังท่านฝันจ้ะ
บ่ได้ฝันหยังบ่ครับ
ท่านได้ฝันยังเลย
อืม
นอนบ่ค่อยหลับบ่ค่อยได้ฝันเลย แต่ว่าแม่นเรามือสุดท้าย
<laughs> มือสุดท้ายมือเลขออกกันบ่ คันฝันนี่สิให้มาสัมผัสได้บ่ขอมาสัมผัสได้บ่
ได้อยู่จ้ะแต่ว่ามันถ้าเบิ่งก่อนว่าสิฝันบ่ซั่นเด้
คันฝันหน้ามาขอทายถ้ำในเด้อ
คันฝันดีจ้ะถ้าเที่ยวฝันดี
จากจากอาการของเจ้าของเนี่ย ซื้อซื้อ เลขของน้องมากไว้แล้ว เป็น มีอาการเดียวกันบ่กับงวดก่อน
บ่จะเป็นเฉยๆแต่ว่าคันคันเฉยบ่ตื่นเต้นส่วนมากจะถืออยู่เด้
อืมเสย เสยบ่ตื่นเต้น
จ้ะคันงวดใดนำนำมัน
โอ้อันซื้อหนักๆมันบ่ถูก
อืม
เพิ่นว่าถือคันถือก็ถือน้อยจังซี่นะ
อืม
คันเฉยๆนี่ก็เออพอได้อยู่
มันก็แม่นอยู่ดีเนาะ
จ้ะ
ส่วนมากนี่เรียกที่
ลางงวดแบบเฮาทุ่มเทเฮาแบบว่าเฮาเฮาเฮามั่นใจจังซี่แหมเฮาเฮาเข้าของเฮา
อืม เขามั่นใจคักๆอืม
มันใจคักบ่ออก
บ่ออก
ลงทุนไปคักๆก็พอมาซ้ำจังซี่เนาะ
จ้ะ จ้ะ
มันมักสิเป็น
นะคะ เลขน้องมากนะคะเลขน้องมาก ก็สรุปแล้วเขาก็ยังบอกทีเดียวแล้วเลยคือหานี่เนาะ
เสียเดียวแล้วเลย
ตัวหาตัวตัวหาตัวศูนย์เนี่ยนะคะ
จ้ะ
แต่ว่ามือนั่นที่นนทิยามาถามเนาะเขาก็แลนเขาในบ้านเขาว่า
เก้า
ตัวเก้าเนาะเขาว่าตัวศูนย์ตัวเก้ามันบอก
เก้า เก้าเก้าศูนย์
อืมเขาว่าเก้าศูนย์เก้าศูนย์หรือศูนย์เก้านี่นะคะนนทิยาจะเขียนบ่บ่บ่เขียนกลับให้นะคะจะเป็นเลขหลายตัว
เก้า เก้าศูนย์
ก็เขาบอกตัวหาตัวศูนย์กับตัวเก้าน้ำเนาะ
จ้ะ
กับตั้งแต่มือนั่นที่มือมาสัมผัสแล้วก็บ่บ่บอกอีกเลยเห็นบ่ค่ะ
บ่ค่ะเขาก็บ่มีใครถามดูคือหัวเลยค่ะ
อืม
ลูกชายลูกชายบ่บอกแม่ก็บ่ฝัน
จ้ะ
อ๋อครับ
บ่ทันฝัน
นะคะในคลิปนี้ก็ไม่ได้หาศูนย์กับศูนย์เก้าแล้วอันคุณตาเนี่ยค่ะ
จ้ะ
คุณตาสุกแม่ตาท้องสุกตาของน้องมากนี่แม่ได้ยินข่าวว่าถือหางวดซ้อนงวดที่ผ่านมาเพิ่นฝันว่ารถซาเล้งเพิ่นขวมทะเบียนเจ็ดสามศูนย์งวดนี้เพิ่นฝันว่ารถอีหยังขวมในฐานะเป็นเป็นพ่อเป็นลูกกันนะคะ
อ๋อ เออเพิ่นบอกว่าอัน จ้ะเพิ่นบอกว่าอัน พระเจ้ามาบอกปู่มาบอกว่าอันคันอยากได้ให้ซื้อเอาอยู่รถ
รถคันใดบัดนี้
บัดนี้เพิ่นก็เลยซื้อ รถคันเก่านั่นล่ะรถที่เพิ่นว่าคัน รถคันมาท่านออกว่าซั่นมันก็เลยยั่ง รถกระบะ เจ็ดเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดสี่น่ะรถกระบะกับมอเตอร์ไซค์ บัดนี้หลังมื้อนั้นมาเพิ่นเพิ่นซื้อแล้วเพิ่นมัน แบบเพิ่นซื้อแล้ว บัดที่นี่ ก็เลยฝันอีกฝันว่า หกสี่บ่ได้ยินว่าสี่ล่ะ
ห้าหกสี่
หกสี่
งวดนี้บ่
งวดนี้หกสี่ หกสี่หกสี่เก้าวะ ตัวใดวะหกหกสี่ล่ะ
เพิ่นว่าหกสี่บอก
แม่นจากหกสี่
อืมถ้าจำถ้าถ้าจำว่าผิดงวดที่ผ่านมามาถามเพิ่นเพิ่นก็ว่าหกสี่เด้อ แต่ว่ามือเลขสิออกบ่ได้มาถามเพิ่น
แม่น จ้ะ
ว่าเลขออกแล้วยังรู้ว่าเพิ่นฝันเกี่ยวรถมอไซค์เพิ่นอีกมันเลยถือไหมมอไซค์มันเจ็ดสามศูนย์เนาะเพิ่นก็เลยถือสามศูนย์ถือหางวดซ้อนเนาะ
จ้ะ จ้ะแม่น เพิ่นซื้อไว้แล้วอันนี้เพิ่นซื้อไว้แล้วคือตัวอะไรล่ะ ที่ฟันนี่ล่ะหกสี่นี่ล่ะ
อ๋อวันนี้เพิ่นซื้อไว้แล้วหกสี่มันบ่คุณตาสุกนี่เพราะว่าสิไปถามเพิ่นบ่ได้ดอกค่ะตอนนี้เพิ่นอยู่กับงัวมันบ่
จ้ะ อืม บ่ไปอั่นงานบวช
ไปไส เขาไปงานบวชบ่ค่ะอ๋อไปงานบวชแต่ว่าแม่น้องมากก็เห็นพ่อใหญ่เพิ่นซื้ออยู่ตัวเดียวคือหกสี่มันบ่ค่ะ
ก็หกสี่สี่เจ็ดเจ็ดสี่ก็ซื้อเลขรถกระบะนำ จ้ะ
อืม เพิ่นซื้อซ้ำนั่นบ่ค่ะ
จ้ะ
ถือ
ประมาณนั้นล่ะ
ถือสี่งวดหางวดแล้วแม่ตาสุกแม่
ค่ะงวดแล้วงวด งวดนี้เราว่าเราก็สิซื้อคือเก่าแล้วเราว่า
อ๋อแล้วฝันดีบ่
เราฝันว่านั่นล่ะฝันว่าว่าอันมีคนมาบอกคนนั่นล่ะว่ารถ มันอยู่น้ำรถคันบ่ทันออกว่าซั่น
อืม เดี๋ยวเพิ่นเหลืออยู่คันนั้นคันเดียวท่านได้ออกน้ำโม
จ้า
เพราะว่าคันนี้สามหก
แต่รถกระบะมันก็หกหกเจ็ดเจ็ดสี่เนาะบัดที่นี่
เจ็ดเจ็ดสี่
คันนี้มันสามหก
มอเตอร์ไซค์มันก็ หกสี่คือกันคันบ่ทันออก
อืม มอไซค์กับหกสี่คือกัน
จ้า
เพิ่นเลยว่าเพิ่นจะเพิ่นซื้อไว้แล้วหกสี่มันบ่
จ้าก็ซื้อ
งวดนี้ ซื้อหกสี่
หกสี่เจ็ดสี่ก็ซื้อไว้
หกสี่เจ็ดสี่
จ้า
อันนี้เลขตาท่องสุก
พี่น้องอย่าเข้าใจผิดนะครับเด้อตาท้องสุกคนละท้องสุกนะครับเด้อ
นี่แหละ
บ่แม่นตาท้องสุกเอาไม้สวะเด้
นนทิยาลงไปว่า เลขของคุณตาท่องสุขเขาเจ้าคอมเมนต์มาแอดตาทองสุขไม่ใช่หน้าตาเป็นแบบนี้พะนะเอา
เขาว่า คนละต้องสุขเนาะ
คนซื้อว่าทองสุขมันบ่ได้ซื้อเดียวกันมัน
จ้า
ก็บ่ได้อัน
คือเดียวกันบ่แม่นคนผู้เดียวกัน
มันซื้อเดียวกันคนละคนมันก็ได้อยู่เนาะมันคนละนามสกุลบ่แม่นว่าซื้อนี่สงวนลิขสิทธิ์ว่าตั้งได้คนเดียวเนาะ
อืม จ้า
เพิ่นซื้อว่าตาทองสุขอีหลีเนาะพ่อใหญ่น้องมากก็ได้
จ้า
แต่ว่านามสกุลบ่แม่นนั่นนามสกุลพ่อใหญ่ คุณตาทองสุขอุดรเนาะคนละคน
อืม
นะคะแต่ว่าคุณตาทองสุขถือมาหางวดซ้อนงวดนี้เพิ่นก็ซื้อหกสี่กับเจ็ดสี่นะคะแม่น้องมากก็ยืนยันแล้วนะคะว่าคุณตาทองสุข ค่ะสัมภาษณ์เพิ่นบ่ได้หรอกค่ะเพิ่นไปงานบวชนะคะเพิ่นก็ซื้อหกสี่กับเจ็ดสี่แต่ว่าข้างบนน่ะเลข หาศูนย์กับศูนย์เก้าเป็นเลขของน้องมากนะคะค่ะในคลิปนี้ก็มีเลขตาทองสุข กับเลขน้องมากนะคะยังยืนยันตัวเก้าบอกเทียเดียวนะคะ
นะครับตอนนี้เพิ่นก็มาขายเต่าเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าพอเห็นก็สิเอาสรุปตัวเลขให้พี่น้องเบิ่งนำเลยนะครับ สำหรับตัวเลขที่น้องมาร์คเพิ่นบอกก็คือตัวห้ากับตัวศูนย์นะครับหรือว่าห้าศูนย์ กันว่าเลขตัวเก้าเพิ่นก็ศูนย์เก้านะครับ ครับมาต่อครับเขาเจ้าขายเต่าไปแล้วบัดที่นี้มาต่อนะครับ สำหรับตัวเลขของน้องมาร์คนะครับเพิ่นก็บอกตัวห้าตัวศูนย์เด้อพี่น้องเด้องวดนี้นะครับงวดวันที่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ แล้วเพิ่นก็บอกว่าโตเก้าโตเก้าโตเก้านี่คือศูนย์กับเก้าเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
แต่ว่า ตาม คุณตาทองสุขซึ่งเป็นคุณตาของน้องมาร์กนะครับ
เอาเลย
ทะเบียนรถของเพิ่นที่ตัวเลขท่านได้ออกคันนั่นนะครับ
มาอะไรใกล้แม่แล้วลูก ครับ
มีทะเบียนหกสี่กับเจ็ดสี่นะครับเด้อ พี่น้องแคปหน้าจอเอาไว้แล้วก็นำไปพิจารณาเบิ่งนะครับ
ครับครับเดี๋ยวอะไรก็ให้แม่ก่อน
ให้ไปเป็นโชคลาภนะครับเนาะกับแนวทางของน้องมาร์กนะครับ น้องมาร์กเพิ่นก็เว้าแจ้วแจ้วอยู่เลยแต่ว่าถามเลขเพิ่นบ่บอกนะครับเพิ่นบอกแล้วเพิ่นว่า บอกแล้วก็คือตัวเดียวเนี่ยแหละครับแล้วเลยนะครับ ก็มีอยู่สี่คูนะครับของน้องมาร์ก ก็ห้าศูนย์แล้วก็ศูนย์เก้านะครับของคุณตาเพิ่นนะครับคุณตาทองสุขก็หกสี่กับเจ็ดสี่นะครับเด้อ อ่าอันนี้ก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับเด้อให้พี่น้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับขอให้พี่น้องโชคดีโชคมันร่ำร่ำรวยๆครับผม
ครับ มีกระจูลูก
ขอให้ถูกหวยน้ำกันในงวดวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์น้ำกันทุกท่านทุกคนครับ เฮงๆรวยๆโชคๆมันๆเด้อสวัสดีครับ